เดี๋ยวเราจะเอามะพร้าวออกก่อนเลยนะคะ และข้างล่างนี่ก็คือขนมของเราค่ะ บ้านเราสตอรี่ สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมไข่ปลา ดูส่วนประกอบกันได้เลยค่ะ แป้งข้าวเหนียว 150 กรัม แป้งข้าวเจ้า 50 กรัม หัวกะทิ 100 กรัม เนื้อตาล 150 กรัม น้ำตาลทราย 120 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา เริ่มทำเลยนะคะ ให้เราเตรียมกะละมังผสมมา ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป ต่อด้วยแป้งข้าวเจ้า เนื้อตาล สำหรับเนื้อตาลถ้าใครหาซื้อไม่ได้ เดี๋ยววิจะวางลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ในคำอธิบายนะคะ และเมื่อเราซื้อมาแล้วเนี่ย ให้เอาไปล้างน้ำผ่านผ้าขาวบาง ล้างสัก 3-4 น้ำเลยค่ะ เขาจะได้หายเปรี้ยว ต่อไปก็ใส่น้ำตาลทราย เกลือป่น และสุดท้ายคือหัวกะทิ นำมือลงไปค้าวผสมให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ พอเขาเข้ากันได้ประมาณนี้แล้วเนี่ย ให้เรานวดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเราจะรู้สึกว่าน้ำตาลทรายเขาละลายหมด เราจะสัมผัสได้ค่ะ ถึงน้ำตาลทรายที่เป็นเม็ดๆเนี่ยค่ะ นวดไปเรื่อยๆเลย ให้น้ำตาลทรายละลายหมด ตอนนี้วิก็รู้สึกว่าน้ำตาลทรายละลายลงไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นขึ้นรูปให้เป็นตัวขนมไข่ปลากันเลยค่ะ หยิบแป้งขึ้นมานะคะ ไม่ต้องใหญ่มากค่ะ ประมาณนี้ เนื้อแป้งเขาก็จะนุ่มๆเลย เหมือนกับดินน้ำมันที่นุ่มๆอะค่ะ ก็ให้เราคลึง ให้เป็นเส้นยาวประมาณ2นิ้วอ้วนๆหน่อยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จับขมวดปลายเข้าหากัน กดเล็กน้อยค่ะ เขาจะได้ติดกัน นำมาวางไว้ในซึ้งที่ปูรองด้วยใบตองค่ะ เตรียมพร้อมที่จะนึ่ง ปั้นเสร็จหมดแล้วก็จะได้เต็มหม้อซึ้ง3ชั้นเลยค่ะ ถ้านับเป็นชิ้นก็จะได้อยู่ที่82ชิ้น เดี๋ยววิก็จะนึ่งมะพร้าวทึนทึกลงไปพร้อมกันเลยค่ะ มะพร้าวของเราจะได้สุก พอสุกแล้วเนี่ยเขาจะบูดยากอยู่ได้ทั้งวันเลย อันนี้วิก็ใช้เป็นกระต่ายขูดมะพร้าวนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีกระต่ายเนี่ยก็ให้ใช้เป็นมือแมวขูดเส้นก็ได้ค่ะ คลุกเกลือเล็กน้อยให้มีรสชาติเค็มปลาแรมปลาแรม ส่วนหม้อซึ้งที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นเบอร์28ค่ะ ยกขึ้นนึ่งได้เลยนะคะ วิได้ตั้งน้ำไว้รอแล้ว น้ำเดือดแล้วค่ะ ให้ใช้ไฟกลางในการนึ่งเป็นเวลา 20 นาที พอครบ 20 นาทีเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามะพร้าวออกก่อนเลยนะคะ และข้างล่างนี่ก็คือขนมของเราค่ะ จัดใส่จานนะคะเรียงให้สวยๆ การวางทับซ้อนกันอย่างนี้ไม่ต้องกลัวว่าขนมเขาจะเหนียวติดกันจนดึงไม่ออกนะคะ เพราะว่าเขาจะเหนียวไม่มากหรอกค่ะ สามารถหยิบออกจากกันได้ง่ายๆ แล้วก็ตักมะพร้าวที่เรานึ่งไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในกระทงใบตอง ถ้าใครไม่อยากแยกมะพร้าวแบบนี้ก็สามารถคลุกลงไปในตัวขนมเลยก็ได้นะคะ เวลาจะกินเราก็หยิบขึ้นมา1ชิ้น แล้วก็คลุกทีละอันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ อร่อยค่ะ หอมเนื้อตาลมากๆเลยนะคะ ตัวขนมเนี่ยมีความเหนียวนุ่ม ทางบ้านก็ลองไปทำกันดูค่ะ วันนี้วิขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ